ผู้ชม วันนี้ผู้ชมมาไว เป็นเพราะนัดหมายกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ 7 เมษายน 2564 เวลา 12:47 นาทีแล้ว ค่ะ เมนูวันนี้นะคะ เป็นเมนูโจ๊กสาหร่ายไชยานะคะ แต่ว่าวิธีทำอ่ะ ก็จะแตกต่างออกไปจากที่เคยทำเนาะ แล้วก็จะมีส่วนผสมอย่างอื่นปนเข้ามานะคะ เรามาเริ่มทำกันเลย วัตถุดิบหลักของเรานะคะ คือ อันนี้เป็นข้าวสาร ข้าวสารที่เติ้ลเอาไปซาวก่อนนะ เอาข้าวสารเนี่ยไปซาว แล้วก็มาเกลี่ยเกลี่ยเอาไว้เนี่ย บนผ้าขาวบางเนาะ ให้มัน แล้วก็แบบใส่ไปแค่ครึ่งผืน แล้วก็อีกครึ่งผืนทับเอาไว้อย่างนี้เนาะ ซับน้ำออกนะคะ แล้วก็เปิดออก แล้วก็ผึ่งพัดลม เพื่อให้มันแห้งนะคะ เมื่อแห้งเสร็จ เราก็มาใส่ครกแบบนี้ แล้วก็ใช้สากนะคะ ตำๆบดๆไปนะคะ จนเป็นผงอะ่ะ เนี่ย นี่คือเป็นผงเลยนะ ถัดมา วัตถุดิบอื่นๆนะคะ ก็มีข้าวเป็นคาร์โบไฮเดรตนะ คราวนี้เราก็จะมีโปรตีนนะคะ เราเอาโปรตีนจากเห็ดค่ะ อันนี้เป็นเห็ดชิเมจิขาวนะคะ เป็นฤทธิ์เย็นนะคะ อุ้ย แล้วก็มี นี่เลย ถั่วลันเตา ถั่วลันเตาที่เป็นฝักเนาะ ก็ดึงเส้นข้างๆออก แล้วก็หักให้มันเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ ถั่วลันเตาเป็นฤทธิ์เย็น แล้วก็มีโปรตีนสูงนะคะ เราไม่ต้องง้อโปรตีนจากเนื้อนมไข่นะคะ เพราะว่าผู้ป่วย ผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่ดูเติ้ลก็มักจะเป็นมีปัญหาเรื่องซีสต์เนื้องอกมะเร็งความดันเบาหวานอะไรก็แล้วแต่เนาะคือยิ่งโดยเฉพาะโรคไตด้วยเนาะ ก็ไม่ควรกินเนื้อนมไข่แล้วนะคะ แล้วก็ยังมีสมุนไพรฤทธิ์ร้อน อีก3ชนิดคือ ผักชีใช้ทั้งต้นนะคะแต่นี่ก็ ตัดรากออกมาก่อนนี้เนาะ ผักชีเป็นฤทธิ์ร้อน กระชาย ใช้กระชายธรรมดานี่แหละกระชายแกงนะคะใช้แค่เล็กๆแค่นี้นะคะเป็นฤทธิ์ร้อนนะคะและใบมะกรูด ก็เรามาทำกันเลย เราจะ ตำเนาะ เราจะตำกระชายกับรากผักชีก่อนนะคะ ครกไม่ว่างแล้วก็เอามันมาทุบๆให้แตกก่อนแล้วกันเนาะ เมื่อเราทุบแล้วเราก็ หั่นให้มันเป็น ฝอยๆเลยนะเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ส่วน ใบมะกรูด เราก็ซอยนะคะซอยให้เป็นเส้นเลยนะ เราจะม้วนใบมะกรูดก่อนนะมันจะได้หั่นง่ายๆนะคะ ปิดไฟ ใส่น้ำมัน เราจะ เจียวนะคะ เราจะเจียวกระชายและรากผักชี ใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะประมาณ1ช้อนชานะคะ เราก็ใส่รากผักชีและใบมะกรูดลงไปเลยนะคะ แล้วใส่น้ำไปก่อน เฮ้ยต้นลืมวัตถุดิบ ลืมอันนี้ได้อย่างไร มันคือ สาหร่ายไชยา นี่ค่ะสาหร่ายไชยานะคะคือสาหร่ายไชยาเราจะต้อง ต้มให้มันนานหน่อยนะคะ เพราะว่า พอมันโดนน้ำถ้ามันแค่มันโดนน้ำเฉยๆอ่ะ มันจะเหนียวเนาะ เราต้องต้มให้มันเปื่อยๆหน่อยนะคะ บอกเลยว่าสาหร่ายไชยานี่คือหอมมากอ่ะ ถ้าใครไม่เอามาทำแบบใส่ข้าวต้มหรือใส่โจ๊กอย่างเงี้ย ก็ถ้าอยากให้มันหอมกว่าเดิมนะ เอาไปคั่วในกระทะนะคะให้มันโดนความร้อนสักหน่อยนะมันก็จะยิ่งกรอบมากขึ้นแล้วก็ยิ่งหอมมากขึ้นนะคะ แล้วก็โรยเกลือลงไป โรยเกลือลงไปนิดนึงนะ ตอนที่เราคั่วนะคะ ใครสนใจอยากกินสาหร่ายไชยาแบบนี้ ให้ติดต่อไปที่ Facebook ณรงค์ธรอุตมะนะคะ สอบถามราคากันเอาเองนะคะ พอละ คิดว่ามันน่าจะเปื่อยละ เราก็ใส่ข้าวที่เราบดเอาไว้ลงไปเลยนะคะ ข้าวเนี่ยต้นใช้ในปริมาณ เศษ 1/3ถ้วยตวงนะคะ บีมันด้วยนะ เมื่อกี้ต้นแบบว่าใส่ลงไปทั้งก้อนทีเดียวมันเลยไปเกาะตัวกันเป็นก้อนๆอยู่นะ คนที่ยังมีอาการภาวะร้อนเกินอยู่นะคะ คือว่าไม่ต้องใส่ใบมะกรูดก็ได้นะ ใบมะกรูดมันต้นว่ามันค่อนข้างร้อนเลยแหละ ก็ลองกินดูแล้วกันนะคะ ลองใส่ดูว่าเรากินแล้วเรามีอาการ แบบอาการภาวะร้อนเกินขึ้นมาไหม ถ้าไม่มีก็กินได้นะคะ แต่ไม่ได้แปลว่า อะไรที่เราเคยกินแล้วเราต้องกินมันทุกวันนะ กินบ้างหยุดบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะ ไม่ว่าสิ่งนั้นใครๆจะบอกว่าโอ้โหมันช่างดีเป็นสิ่งที่วิเศษวิโสมาก ก็ไม่จำเป็นต้องกินทุกวันนะคะ เพราะว่า ทุกสิ่งอย่างกินทุกวันกินตลอดอย่างต่อเนื่อง มันจะกลายเป็นธาตุเกินนะ คือธาตุอาหารอันนั้นมันจะเกินอยู่ในร่างกายเรา แล้วมันจะไปสะสมแล้วเอาออกไม่ได้ และจะกลายเป็นความป่วยในที่สุด มันข้นแล้วเราก็ใส่เห็ดแล้วก็ถั่วลันเตาลงไป คราวนี้เราก็ปรุงรส ด้วยดอกเกลือ ต้นมักจะหากระปุกเกลือไม่เจอตลอด ใส่ดอกเกลือนะคะ1 2 3 หยิบนะคะอุ๊ยโอ้ยดอกเกลือบาดมือ นี่ก็ไม่ถึง10 นาทีเองเนี่ย ต้มไปแค่ประมาณ5 นาทีเองมันก็ข้นแล้วล่ะ เป็นเพราะว่าใส่น้ำไม่เยอะนะ พอละดับไฟจบ ง่ายมาก ลืมผักชี <laughs> ไม่เป็นไรเราก็เด็ดผักชีนะใส่ลงไปทีหลังนี่แหละ แล้วก็คนๆไปเนาะ เสร็จแล้ว โจ๊กสาหร่ายไชยาของเรา หน้าตาเป็นเช่นนี้อาจจะเดี๋ยวหก <laughs>